สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับซึ่งเราจะได้ทำรายการนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับวันนี้ก็มาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณอุลัยหรือว่าชื่อเล่นว่าคุณเล็กนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีคุณเล็กก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางอุลัยขำอินชื่อเล็กค่ะ
อยากให้คุณเล็กช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณเล็กเนี่ยตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหนนะครับเป็นระยะขั้นไหนแล้วก็ตอนนี้ทำการรักษาอย่างไรมาบ้างแล้วครับ
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ผ่าตัดยกเต้าค่ะ การรักษาคือหมอให้กินยาต้านฮอร์โมนค่ะ
ก็คือตอนนี้ได้ทำการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับแล้วก็มีการให้ยาเคมีด้วยไหมครับ
ไม่ได้ให้ค่ะ
ไม่ได้ยาเคมีตอนนี้ก็คือไม่ได้เคมีไม่ได้ฉายแสงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กินยาต้าน5ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
รบกวนคุณเล็กช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าที่คุณเล็กขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยคุณเล็กมีความยากลำบากในช่วงที่ทำการรักษามะเร็งอย่างไรบ้างครับ
เราไม่มียานพาหนะอะค่ะ เราต้องจ้างรถเขาไปอะค่ะ เราต้องมีค่าจ้างอะค่ะ แล้วความยากลำบากก็คือตอนเนี้ยผ่าตัดมาได้4 เดือนแล้วสามีก็เสีย ตอนนี้อยู่กับลูก2 คน ลูกอายุ12 ขวบค่ะ ก็คือตอนนี้คือทำงานหนักไม่ได้ เพราะว่าแขนตรงที่เลาะต่อมรู้สึกบวมหมอเลยไม่ให้ทำงาน ให้พักอะค่ะ
แล้วตอนนี้มีรายได้จากทางไหนครับ
จะไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวค่ะ และลูกก็ต้องเรียนนะคะ
แล้วตอนนี้ที่กินที่ใช้อยู่ตอนนี้เอาเงินมาจากไหนครับ
ก็มีรับจ้างที่งานเบาๆอะค่ะ คือเราก็อันไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำอะค่ะ
แล้วที่บอกว่าต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยรบกวนอธิบายคุณผู้ชมเข้าใจหน่อยครับว่าตอนนี้บ้านคุณอยู่ที่ไหนคุณไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนแล้วก็อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนแล้วก็เวลาไปแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอย่างไรครับ
เวลาไปก็ต้องเหมารถเข้าไป ตอนนี้อยู่ไผ่สาลีนครสวรรค์ค่ะ แต่ว่านครสวรรค์ส่งไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งลพบุรีค่ะ แล้วเวลาไปก็คือเราก็ต้องเหมารถเข้าไปรอบละ1,500ค่ะ แต่หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกี่กิโลอะค่ะ
แล้วตอนนี้คุณหมอยังนัดถี่ห่างแค่ไหนครับ
นัด6 เดือนครั้งค่ะ
6 เดือนครั้ง
แต่หมอบอกว่าถ้า มีอาการก็คือไปได้เลย
ก็สรุปแล้วตรงนี้ก็คือจะมีปัญหาเฉพาะเรื่องที่ค่ารถนะครับแล้วก็ค่ากินใช้ ของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณเล็กช่วยยืนยันให้ฟังหน่อยครับว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงค่ะ
ผมในนามของประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับผมก็ได้พิจารณาดูแล้วนะครับว่าคุณเล็กมีความยากลำบากในช่วงที่ทำการรักษานะครับเนื่องจากว่าคุณเล็กเนี่ยหลังจากผ่าตัดหลังจากรักษามาแล้วเนี่ยไม่สามารถทำงานหนักได้นะครับแล้วก็ไม่มีรายได้นะครับแล้วก็บวกกับยังต้องเลี้ยงดูลูกอายุ12ขวบนะครับแล้วก็การเดินทางถึงแม้ว่าจะไปโรงพยาบาลแค่6เดือนครั้งนะครับแต่ว่าการเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับครั้งละประมาณ 1,500 บาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากในช่วงที่ทำการรักษาอยู่นะครับและผมได้ขึ้นเบอร์บัญชีไว้ข้างจอนะครับสำหรับคนที่ อยากจะร่วมกันช่วยเหลือคุณเล็กนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคไปบัญชีโดยตรงที่คุณเล็กโดยตรงนะครับหรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะได้ มอบเงินจากมูลนิธินะครับซึ่งเป็นเงินที่ผมได้รับบริจาคมาจากผู้ป่วยจาก ผู้ที่ติดตามในเพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันบริจาคเพื่อจะนำไปให้กับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ซึ่งผมทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นนะครับแล้วก็หวังว่าเงินตรงนี้จะได้ช่วยเหลือคุณเล็กในเบื้องต้นนะครับแล้วก็หวังว่า เรื่องราวที่อยู่ในช่วงวิกฤตตรงนี้เนี่ยสักช่วงหนึ่งก็คงจะผ่านไปนะครับแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็กลับมาทำงานได้นะครับแล้วก็จะได้เลี้ยงดูลูกต่อนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเราก็ถ้าไม่สามารถทำงานได้เลยเนี่ยก็คงจะเป็นภาระแล้วก็จะคงจะเป็นปัญหาต่อไปอีกยาวเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ผมคงไม่รบกวนเวลาคุณเล็กนะครับก็ต้องขออนุญาตที่จะลาคุณเล็กไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ